กำลังจะถึงสถานีรถไฟลำปางแล้วทุกคนนี่ เส้นทางตลาดริมทางรถไฟก็จะมีร้านอาหารอร่อยๆอยู่นะฮะลิ้มข้าวขาหมูอีกสาขาหนึ่งจะอยู่ตรงเนี้ยฮะอร่อยมากเราเคยไปทานนะทุกคน นี่ฮะกำลังจะเข้าชาน เรียกว่าอะไรนะชานชาลา ลำปางเมืองรถม้าลือลั่นถ่านหินลือชารถม้าลือลั่น งามพระธาตุลือไกล นะฮะ นี่ฮะ ต้นกล้ามปูใหญ่ยักษ์นะฮะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนดีนะอ๋อต้นกล้ารีสอร์ททุกคน เดี๋ยวอยู่ตรงไหนเนาะต้นกล้ารีสอร์ทเดี๋ยวเราจะเดินทางไปจากรถไฟลำปางนะฮะ รู้สึกจะอยู่แถวแถวทางไปเซ็นทรัลประมาณนี้ฮะเซ็นทรัลลำปาง นะฮะทางไป ร้านข้าวซอยขนมจีนน้ำเงี้ยว นะฮะ ร้านหนึ่งที่อยู่ข้างๆอ่ะชื่อร้านอะไรนะ จออะไรนะ จอเจียวจ้าวเหรอจออะไรนะ นี่ฮะใกล้ถึงแล้วนะฮะ อยากไปกินอร่อยบาทเดียวมากเลยทุกคนร้านข้าวต้มนะฮะ อร่อยบาทเดียวคนแน่นนะฮะทุกคน ต้องโทรไปจองอะไรประมาณนี้เลยนะฮะ จอหงวนจำได้แล้วร้านข้าวซอยร้านจอหงวนทุกคน นะฮะแล้วก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวไข่ต้มยางมะตูมอะไรก๋วยเตี๋ยวหวานไข่หวานอะไรของเขาก็น่าไปนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราตั้งหลักกันนะฮะตรงลำปางเพื่อจะปักหมุดไป ต้นกล้ารีสอร์ทดีไหมเราไปแนวรีสอร์ทดูบ้างนะฮะ นี้เมืองไก่ขาวเขรางนครนะฮะ
Attention please. Welcome to Nakorn Lampang Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates for choosing our services and looks forward to serving you again. Thank you.
เรามาดูแผนที่กันทุกคนเราอยู่ตรงไหนเอ่ยตอนนี้ สถานีรถไฟอยู่ตรงไหน นี่วัดศรีชุมทุกคนเคยไปแล้ว วัดปงสนุกที่มรดกโลกอันนี้น่าไปนะฮะวัดปงสนุกนะฮะ ไม่ไกลจากสะพานรัชดาภิเษก นะฮะแล้วตรงนี้จะเป็นแถว ตลาด กองต้าอยู่ตรงไหนตลาดกองต้าอันนี้เคยไป นะฮะ วัดศรีรองเมืองทุกคนท่าคราวน้อยใช่ไหม นะครับ วัดท่าคราวน้อยวัดศรีบุญเรืองเรารู้จักนะทุกคน นะฮะ นี่รถไฟอยู่ตรงนี้ทุกคน เดี๋ยวเราออกทางนี้ค่ะ ออกทางนี้นะ แล้วก็ไป จะไปฉัตรชัยใช่ไหม ฉัตรชัยกับพหลโยธินจะอยู่แยกมานี่ค่ะทุกคน ลำปางเวียงทอง จะมีโรงแรมลำปางเวียงทอง วัดศรีชุม อันนี้ค่ะอนุสาวรีย์เจ้าพ่อทิพย์ช้างที่โรงแรมบ็อกซ์โฮเทลสิริโฮเทลตรงนั้นจะใกล้กับเจ้าพ่อทิพย์ช้างทุกคน นะฮะ แล้วก็ สะพานเขลางวัดท่ามะโอประตูต้นผึ้ง วัดพระแก้วดอนเต้าไปมาแล้วทุกคน ใครจะกลับรถไฟเช็คตามนี้ได้เลยจากลำปางถึงกรุงเทพบางซื่อเนี่ยครับ นี่คือสถานีรถไฟลำปางทุกคน นี่ฮะวงเวียนชามตาไก่นะฮะ เห็นไหมฮะทุกคน จะเลี้ยวขวาหรือตรงไปก็ได้ นี่นะฮะเดินออกมา ถ้าเกิดเราตรงไปก็ได้นะทุกคน เลี้ยวขวา เห็นไหมฮะถนนทางรถไฟจะเป็นอย่างนี้ลงมาปั๊บก็จะเจอชามตาไก่เป็นวงเวียนน้ำพุฮะ เลี้ยวซ้ายเราก็จะไปเมมมอสเป็นโฮสเทลฮะทุกคน เป็นอีกลักษณะของการพักแบบเป็นโฮสเทล นะฮะมีห้องรวมห้องเดี่ยว นะฮะ อุ้ยก่อนจะถึงลำปางเวียงทองนะโรงแรมสี่แยกเวียงทองตรงนี้เราเจอร้านก๋วยเตี๋ยวปลาแตกตรงนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะรออีกแป๊บหนึ่งร้านยังไม่เปิดเรามาเช้าไปเราจะต้องเป็นลูกค้าเจ้าแรกนะฮะนี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวปลาแตกตรงนี้เลยค่ะทุกคนถนนพหลโยธินนะฮะนี่เจอต้นไม้หน้าบ้านหมอเสงเป็นร้านสาขาของหมอเสงหมอเสงเก่งเป็นคนดีเพิ่งจะเสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมฮะนี่ค่ะ เป็นตำนานแบบยาสมุนไพรอ่ะนะฮะ นี่ค่ะต้นไม้ดีๆทั้งนั้นเลยทุกคนสวยๆเนาะ เดี๋ยวเราจะรอก๋วยเตี๋ยวปลาแตกนะฮะอันนี้เป็นต้น พญานาคค่ะทุกคน สวยงาม ปักไปก็ขึ้น นี่ฮะเรากำลังจะเดินเข้าร้านก๋วยเตี๋ยวปลาแตกเป็นแนวก๋วยเตี๋ยวเรือและก๋วยเตี๋ยวหลากหลายนะฮะเดี๋ยวเราทานเสร็จเราก็จะเดินมุ่งหน้าไปตำบลพระบาทไปที่พักค่ะต้นกล้ารีสอร์ทดีไหมไปเช็คอินแถวนั้นดีไหมฮะนี่ดอกลีลาวดีจริงๆแถวนั้นเนี่ยจะมีใกล้ๆกับตำบลพระบาททำให้นึกถึงอนุสาวรีย์ ทิพช้างหนานทิพช้างนะฮะซึ่งเป็นบุคคลสำคัญในการกอบกู้เรียกว่า ทำให้เมื่อก่อนมันแบบเราเป็นอิสระใช่ไหมอะเชียงใหม่เนี่ยไม่ได้เป็นคือเป็นเมืองอิสระเมื่อปลายกรุงศรีอะเขาบอกว่ามันเป็นลักษณะว่า เราจะเป็นเมืองขึ้นอยู่กับพม่านะเชียงใหม่อะแล้วก็ลำปางเองก็เหมือนกับยังเป็นเมืองอิสระก็มีการตีกันไปตีกันมาจากเจ้าเมืองลำพูนหนานมหายศก็มาตีแล้วก็หนานทิพช้างเนี่ยเป็นคนที่ทำให้ลำปางเนี่ยรอดพ้นจากเนี่ยฮะศึกศัตรูเพื่อนบ้านเพื่อนที่อยู่รอบข้างอ่ะนะฮะก็เลยทำให้เกิดตำนานหนานทิพช้างที่เป็นคนกอบกู้นะฮะไม่ให้ตกเป็นเขาเรียกว่าเมืองขึ้นทำนองนั้นให้กับ ศัตรูในยุคนั้นเขาก็เลยนับถือ หนานทิพช้างนะฮะว่าเป็นบุคคลสำคัญเก่งมากที่กอบกู้นะฮะ ให้รอดพ้นจาก ภัยพานทำนองนั้นทุกคนนี่ฮะถ้าตรงไปก็จะเป็นแยกเวียงทองเลยเราจะเข้าไปกินก่อนอย่าพูดเยอะฮะก๋วยเตี๋ยวเรือปร๊ากแตกนี่ฮะทุกคนเสร็จแล้วนี่ ถึงแล้วนี่ฮะทุกคนจ๋า เลิศมากเดี๋ยวเราเข้าไปเนาะ EP 1ของตรงนี้ก่อนนะฮะทุกคนเพิ่งเปิดฮะทุกคนเช้าๆเรามาคนแรกเลยทุกคน เลิศมากบรรยากาศกว้างขวางตรงนี้เดินจากรถไฟมาฮะที่เส้นพหลโยธินทุกคนตรงข้ามกับร้านขายลอตเตอรี่ฮะทุกคนนั่นนะฮะบิ๊กซีเห็นไหมฮะ บิ๊กซีถ้าเกิดเราเดินไปก็จะเป็นเซ็นทรัลอยู่ฝั่งนู้นนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้ามาชิมก๋วยเตี๋ยวปร๊ากแตกนะฮะทุกคนนี่ทุกคน